สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 12 กันยายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 นะคะ ก็ 0 0 0 2 0 3 0 6 0 8 0 9 3 0 3 1 3 2 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 9 3 1 0 2 6 0 3 2 แล้วก็ 329 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 8 ตัวรองก็คือ 0 กับ 2 60 62 64 66 68 80 82 84 86 88 068 682 082 260 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมเอา 4 ตัวกับ 4 ตัวนี้เด้อจากลาวเฉพาะกิจ กับลาวสามัคคีเด้อมาซื้อด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อวันนี้ตัวไม่รู้ว่า อันไหนที่จะเข้า 3 ตัวตรงๆเด้ออาจจะเป็นลาว VIP กับลาวเฉพาะกิจนะ 032 เนี่ย 230 นี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางกันแล้วกันเนาะ ก็ลาวพัฒนาลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจลาว VIP สามัคคี VIP จับเลข 4 ตัวกับ 4 ตัวมาตั้งอันไหนตรงกันก็ซื้อ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ